สวัสดีครับทุกคน อัปเดตใหญ่มาแจกทองกระหน่ำ Summer Sale อ่ะ เป็นไง โอ้โห ทุกคนฝนตกกันไหมที่บ้าน อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะครับทุกคน อ่า มาเจอกัน Big Time เดมเบเล่กับ showtime เอ่อ ปารีสกับอินเตอร์มิลานนะ ไป มาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง อ่า มี อุ้ย มี Big Time ของโอซิเมน แล้วก็ showtime ของในเอ่อตุรกีป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต้องขออภัยนะครับ อ่า เจลีกมา สองตำนานใครเนาะ สโตโควิก ดาแกน อ่าน ผมอ่านถูกไหม ผมต้องขออภัยเด้อ อ่า แล้วก็ชินจิ โอกาซากิ ฮะ เฮ้ย คุ้นๆว่ะ เออ เอาว่ะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยดีกว่าว่ามีใครมาบ้าง เฮ้ย โค้ชหน้าตาแปลกๆนะครับ มาเริ่มที่โค้ชใหม่กันครับ โอการบุรัก อ่านถูกไหมเนาะ อ่า เอาวายว่ะ เอาวายแปดเก้าทุกคน อ่า มีจ่าย จ่าย balance บวกหนึ่งบวกหนึ่ง อ่า น่าจะมีโค้ชน่าจะมาใหม่แค่หนึ่งหนึ่งท่านนะครับ เป็นไงล่ะ พูดเพราะซะด้วยหนึ่งท่าน <laughs> อ่ะ Big Time มาสองมาสองตัว อ่า showtime มาประมาณห้าตัวครับ European Cup ตุรกี Cup Champion Season Best อ่า ก็คือสุดยอด best เหรอ ประมาณนั้นประมาณนั้น แล้วก็ Epic เจลีกครับ อ่า Nation Nation อ่า Nation มิถุนา Nation มิถุนา ถ้าจะไม่ผิดนะ ใครล่ะ โอ้พี่โด พี่โดมี booster เมนเดส booster แอนโทนิโอ นูซาอ่า ของนอร์เวย์ booster สามตัวเลยนะครับท่าน ผู้ชม อย่ารีบไปจัดเด้อ อ่า ตุรกีมาใหม่ เก้าโตเน้นๆ จุกๆ อันนี้แพ็คเดิมเนาะทุกคน เฮ้ย มี showtime แจกอีกแล้วเหรอ <laughs> เอาว่ะทุกคนอย่าลืมนะ โอ้ก็คาวานี่ คาวานี่อ่ะ คือผมชอบเอลมาทาดอร์ตัวนี้อยู่แล้ว มา แล้วมีใครอีกครับ อ่าดราก้อนบอลดราก้อนบอลเปลี่ยนใหม่เลย เฮ้ย น่าจัดกันทุกคนเลยทุกคน หมายถึงว่า ใครที่ยังไม่เข้าก็มารับข่าวสารพร้อมกันนะ ถ้ามี โอ้โห กิจกรรมมากมายเลยทุกคน อ๋อ eFootball แบบใหม่ My League อ่า เดี๋ยวเราขอดูกิจกรรมนี้ก่อน ไม่ค่อยได้เข้ามาดันเลยอะ เย้ย โอเค เปลี่ยนรูปเฉยๆมั้ง แล้วมาดูข้างในต่อครับ โอ้ที่บ้านฝนตก ไม่รู้ว่าจะเข้าเสียงไหม เอ่อ ตอนนี้เราก็ stream อยู่ปาจีนนะทุกคน <laughs> ไม่มีห้องอัด ก็บางคนบอกว่าคุณภาพเสียงก็อาจจะฟังแล้วไม่เข้าหูก็ต้องขออภัยเลยครับ คือทำอะไรไม่ได้จริงๆ นอกจากขอโทษขอโทษ <laughs> หวังว่าทุกคนจะให้อภัยนะ โอเค แจกเงิน แจกเงิน อ่า อันนี้ให้อะไรครับ ให้อะไรครับ อ่า booster สองอันเลยนะ เอาวะ อย่าลืมมาตำกันเด้อกิจกรรมทั้งหลายเนี่ย นี่เดี๋ยวภารกิจทำทองล่ะ ทำทองมาใหม่ มาใหม่สองอัน อ่าทำทองหนึ่งอัน อันนี้อะไรครับ อันนี้ได้ booster ครับ อ่า มาดูตรง เอ ไอ บ้าง ส่วนนี้แหละ เอ ไอ ส่วนใหญ่จะชอบของดีนะ อันนี้อันเก่าปะ นี่อิตาลี อ่า เอาได้ nation ไปเปิดอะ แพ็กพิโดอะ แพ็กพิโด สามพันแต้ม อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า เดี๋ยวสรุปภาพรวมให้ อุ้ย อ๋อ อวตาร กำลังงงว่าแจกตำนานเหรอ เป็นอวตารครับ เป็นอวตารของเอเดนฮาซานะ อ๋อ ไป โอ้โห เยอะแยะเลยอ่ะ กิจกรรมเยอะแยะมาก เดี๋ยวมาดูตรงทองให้นะครับ ตรงทองยังไม่มีอะไรเข้ามานะครับ ยังไม่มีพวกโปรถุงทองมา อ่า eFootball มาใหม่ อ่า ใคร เห็นคร่าวๆเหมือนแอดมาริก อ๋อ ใครอยาก ใครสนก็จัด จะประหยัดทำไมใช่ไหม อันนี้อะไรครับ อันนี้ภารกิจ โอ้โห เยอะเลยอ่ะ เยอะเลย อ่า อันนี้ อันนี้น่าจะเอาไปแลกนะ น่าจะไปแลกคาวานี่ของเราอ่ะ <laughs> อ่า มาดู match pass match pass นี่ก็น่าจะมาใหม่ครับ เป็นใครบ้างครับ ขอโทษเลยไม่รู้จัก รู้จักแต่มาควินยอร์ด รู้จักอยู่ตัวเดียวอ่ะ ขอโทษครับ <laughs> อ่า ภาพรวมประมาณนี้ครับ ส่วนเปิดแพ็คเปิดอะไรเดี๋ยวรีบทำภารกิจล่าทองนะ เดี๋ยวมาเปิดให้เด้อ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ตอนนี้ฟ้าร้องฟ้าผ่ากลัวเหลือเกิน ไว้เจอกันใหม่ครับ ดูแลสุขภาพ ฝนตกอย่าไปตากฝนนะทุกคน แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย เอื้อ